เอาแล้ว นะครับรถเก๋งที่มีไม่พอซะแล้วนะครับจะหากระบะนะฮะคุณ พี ที Forever ครับ ผมอยากจะหากระบะใช้งานสักคันนะครับเพราะว่ารถเก๋งที่มีเนี่ยขนของลำบาก ผมชอบแต่งรถแต่ไม่ชอบควันเยอะเพราะผมเป็นโรคภูมิแพ้เกรงใจคนอื่นเลยอยากจะให้แนะนำรถเบนซินสักคันครับ ผมตบมือให้เลย นะครับตรงที่ว่าเป็นโรคภูมิแพ้และเกรงใจคนอื่นนะครับอ่าเข้าใจเลยคนเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยเวลา โดนพวกควันนะครับหรือ ไอ้พวกของฝุ่นละอองเกสรดอกไม้อะไรที่ทำให้มันจมูกมันเป็นระคายเคืองเนี่ยโคตรทรมานครับ ขี้มูกไหลทั้งวันแบบมัน มันแบบอยู่ๆมันเป็นเลยนะครับอันนี้ก็ เข้าใจนะครับคนเป็นโรคภูมิแพ้นะฮะตอนนี้คือ ถ้าเกิดแนะนำกระบะเบนซินนะครับก็จะมีตัวเลือกง่ายๆเลยคือ วีโก้ เครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด นะครับถ้ามิตซูก็จะมีไททัน สองจุดสี่ นะครับเครื่องเบนซินนะครับแต่เอาจริงๆนะคือ วีโก้ สองจุดเจ็ด น่าจะจบกว่านะครับเพราะเครื่องมันเทคโนโลยีสมัยใหม่มันเป็นแคมคู่เป็นอะไรละเป็น วี วี ที ไอ ละแต่ว่าอย่าง ไททันเบนซินเนี่ยยังเป็นเครื่อง สองพันสี่ ที่หลายคนบอกว่ามันอืดนะ นะครับก็ลองดูครับก็ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของควันเนี่ยผมมองว่ารถดีเซลเนี่ยอย่างที่ผมได้ไปทำรายการสาระเร็วนะครับกับ อี ซี ยู Shop เนี่ย เขาสามารถจูนให้ควันไม่มีก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นต้องแบบควันท่วมอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็ลองดูนะฮะเพราะว่ารถสมัยใหม่เนี่ยจริงๆกลิ่นเข้ามาในรถเนี่ยมันน้อยมากนะฮะเพราะว่ามีการซีลตัวถังที่ค่อนข้างดี อยู่แล้วนะก็ถ้าจริงๆแล้วคุณใช้รถดีเซลอ่ะแต่ว่าจูนแบบ ไม่ต้องให้มีควันอ่ะให้มีควันน้อยที่สุดอ่ะผมว่าอันนั้นก็เป็นทางออกที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากลองพิจารณาดูนะฮะแรงได้ไร้ควันนะครับขอบคุณคุณ พี ที Forever มากนะครับ